แรงมากทุกคน แรงมากทุกคน ทุกคนลมแรงสบายเลยอ่ะ ค่ะทุกคนวันนี้เราก็กลับมาพบกับช่อง Ornny อีกแล้วนะคะ คือวันนี้ออนจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวดอยนะคะ คือแบบตอนเช้าก็จะมีหมอกเต็มเลยนะคะ แต่ตอนเนี้ยเวลา สิบโมงสิบนาทีแล้วก็หมอกก็ไม่มีแล้วทุกคน แต่เราก็จะพาทุกคนไปดูว่าวิวของดอยกะพีเนี่ยเป็นยังไง ไปดูเพื่อนพอเรามีเพื่อนไปด้วยนะคะ ฮัลโหลทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะเราก็จะพาเพื่อนไปนะคะ แต่วันเนี้ยเรามีเพื่อนแบบว่าเพื่อนเก่าหนึ่งคนไปด้วย อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าใคร เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ให้นะคะ ค่ะทุกคนมาถึงครึ่งทางของดอยกะผีแล้วนะคะ นี่นะคะเราจะมาให้ดูสี่แยกดอยเงินนะคะ อยู่ไหมคะ
คืออยากข้าง
นี่ค่ะ เรามากัน สี่คนไอ้มาสี่คน น้องมาสี่คนค่ะ
ผู้แบกของ
นะคะ เราแบบมันจะมีสองแยกนะคะ เมื่อกี้เราก็ถ่ายมาแล้วนะคะ ว่ามันความเป็นดอยเนี่ยของดอยเราเนี่ยมันสูงขนาดไหนนะคะ แต่เราเนี่ยจะพาทุกคนมาชมตรงนี้ก่อนว่ามันสวยขนาดไหนนะคะแล้วจะมาให้ดูว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงคะเราจะมานั่งศาลาก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปค่ะ เรามาดูวิวก่อนดีกว่านะคะ อุ้ยลมพัดแรงมากเลยค่ะทุกคน นี่ เขาบอกว่าเขาบอกว่าผ่านไปทางนี้ก็จะเป็นดอยสีเงินนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นศูนย์การท่องเที่ยวค่ะเห็นไหมคะ ที่พักสงฆ์ พนมดง <laughs> อะไรไม่รู้ทุกคน นี่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะคะ นี่คือมอไซค์เราค่ะ นี่นะคะ จะเป็นบรรยากาศ ตอนนี้ก็ลมพัดแรงมากค่ะ เราจะไปอยู่ศาลาก่อนนะคะ เรามาถ่ายรูปกันนะคะ เรามาดูกันถ่ายรูปกัน นี่นะคะ
เอาถ่ายดิ
แรงมากทุกคน ว้า ทุกคนลมแรงสบายเลยอ่ะ
Open your eyes.
ทุกคนเราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราจะขึ้นดอยแล้วนะคะ เราก็จะ เราก็จะดูเราก็จะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าดอยเราเนี่ยมันสูงเท่าไหร่ สูงยังไงนะคะ นี่เราดูสิ
เราไปดูกันเลย
โอ้ ทุกคนออนจะบอกว่าออนแต่งตัวมาแค่นี้ดูเพื่อนของออนสิจัดเต็มมาเลยอ่ะ สุดยอดเราจะไปดูนะคะว่าเขา เขาคุยอะไรกันอ่ะ
เอาขาไหม ไม่เอา
งั้น เรามาถ่ายของเราเองก็ได้เราไม่ต้องไปง้อเขาใช่ไหม แบบ เมื่อกี้ออนจะว่าออนจะถ่ายทางนี้ แต่เพื่อนออนไม่ถ่ายให้นะคะทุกคนเขาใจร้ายกับออนมากเลย เราจะขึ้นดอยแล้วเราไม่ง้อเขาเราไปถ่ายที่ดอยแล้วเราจะให้ทุกคนดูว่าดอยมันสูงแล้วก็สวยขนาดไหน แล้วก็วิวมันเป็นยังไงนะคะ แบบว่า เออ มันจะอยู่แบบสูงมากเป็นดอยที่สูง แล้วก็เป็นดอยที่สวย มันจะมีแบบสองสามชั้นนะคะออนออนเคยไปแล้วก็จะพาทุกคนไปดูนะคะงั้นเราก็ไปเลยค่ะ นะคะเราก็จะพาทุกคนไปดูจุดชมวิวว่าเขาใช้ถ่ายรูปตรงไหนสถานที่ไหนบ้างนะคะ นี่ค่ะ สถานที่แรกคือตั้งแต่เดินขึ้นมาก็จะเห็นเอ้ยไม่ใช่เดินขึ้นมาตั้งแต่แบบว่า ขับรถขึ้นมาเราก็จะเห็นจุดนี้เป็นจุดแรกเลยนะคะ เพราะว่าแบบว่ามีดอกบัวตองใช่ไหมคะมันจะมีแบบเป็นแถวเลย นี่นะคะ แถวนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่ถ่ายรูปได้เหมือนกัน คือแบบ ถ่ายกับป้ายนะคะ แล้วก็นี่ก็เหมือนกัน คือ ตอนแรกออนก็เห็นเขาลงแบบ เยอะเหมือนกันเขาแบบ ทุกคน ถ้าลงแล้วเขาขึ้น ไม่ได้ที่มาไปนี่เนาะ นี่ค่ะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ เราเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะอันนี้แค่เป็นแบบจุดเล็กๆที่เขาใช้ถ่ายรูปกันแบบ นี้ค่ะดูตรงนี้อีกแล้วนะคะอันนี้คือเป็นจุดแบบที่เขาแบบอุ้ยมี อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อที่หมุนน้ำหรือเปล่า นี่นะคะ เขาจะมีแบบเป็นบ้านพักค่ะแล้วก็ เขาล็อกไว้ด้วยทุกคนแล้วก็เขาจะมีอะไรอุณหภูมิก็ไม่รู้ แล้วก็ นี่นะคะ เขาก็จะมีแบบเขาคนที่มาอยู่ก็จะมาทำกับข้าวกินนี่ก็ถังขยะนะคะ งั้นเราไปจุดต่อไปค่ะ ค่ะจุดนี้ก็เป็นจุดที่นั่งเล่นนะคะ มันจะมีแบบว่าเก้าอี้ให้นั่งเล่นแล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะแล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นแถวห้องน้ำนะคะแล้วแถวทางนู้นน่ะจะเป็นบรรยากาศของ อีกฝั่งหนึ่งค่ะแล้วก็จะมีแบบ นี่นะคะก็จะเป็นแบบอะไรนะ กระท่อมใช่ไหมจุดที่ แล้วก็มานั่งเล่น
นั่งกับผีนะจ๊ะนั่งกับผี
แล้วก็ แล้วก็ มันจะมีจุดนี้นะคะจุดนี้คือจุดที่แบบพิษที่สุดของดอยกากผีแล้วนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือป้ายเขาเขียนว่าอุทยานดอยกากผีจังหวัดเชียงรายค่ะคือตรงนี้ก็เขาก็ฮิตเหมือนกันนะคะฮิตมาที่ดอยกาดผีเพราะว่าบรรยากาศดีแล้วก็ตรงนี้นะคะคืออย่างที่บอกเมื่อกี้นะคะเป็นจุดที่ฮิตที่สุดของดอยกาผีเพราะว่าถ้าเรามาตอนเช้าๆประมาณตีห้าอย่างเงี้ยทุกคนเราจะเห็นหมอก เต็มไปเลยนะคะแต่ตอนเนี้ยเวลา เที่ยงเราทุกคนก็เลยมันแบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็จะมีแบบควัน เหมือนกัน แต่ ตรงนี้เขาเป็นสถานที่ถ่ายรูปเยอะที่สุดแล้วก็ออนดูใน facabook นะถ้าเขาลงอ่ะเขาจะถ่ายลงเยอะมาก แบบอย่างเช่นนะคะเขาจะขึ้นตรงนี้ อย่างนี้เลย แล้วก็ ออนไม่เคยถ่ายทุกคนนะคะตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เราจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะเราจะไปดูว่าอ๋อทางนั้นมีดอกดอกอะไรนะ
ดอกบัวตองค่ะ หรือว่าดอก
ดอกนี่เราก็มีเพื่อนนะคะแต่เพื่อนเขาถ่ายรูปอยู่เราก็ปล่อยให้เขาถ่ายรูปไปเราก็จะมาแบบจะมาบอกว่าวิวของดอยกะพีเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะแล้วเนี่ยเขาจะตอนนั้นที่จริงตรงเนี้ยเขาไม่มีนะคะแต่เขาอะเอามาทำแบบว่าอะไรนะ จุดสกัดชั่วคราวคืออะไรไม่รู้มันเกี่ยวกับน้ำหรือเปล่า ใช่ไหม นี่นะคะเมื่อกี้พวกเราออนก็ขึ้นมาทางนี้นะคะ นี่นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนไปดูดอกบัว บัวอะไรคะ
บัวตองค่ะไม่ใช่
<laughs> เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้ด้วยนะคะเราก็จะหยุดสักแป๊บนิดนึงแล้วก็จะถ่ายรูปให้เพื่อนนะคะ นี่เราจะไปแบบจุดที่แบบดูสวยที่สุด คิดว่าเราสวยแล้วอย่างเงี้ยทุกคน ใช่ปะล่ะ แล้วก็ต้องมีจุดที่พวกเราคิดว่าสวยนี่ทำมันจะมีแบบบรรยากาศนี้นะคะ น้ำชาเขียวก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะรอเมนูต่อไปนะคะ แล้วทุกคนอาหารอาหารนะส้มตำสภาพหลังกินเสร็จ ดูหน้าแต่ละคน สลับสลับเสื้อกันค่ะ